สกอน เอารถล็อกไอ้เหี้ยเออ พี่คารอทสวัสดีครับสวัสดีพี่คารอทครับพี่ พี่คารอทพี่ พี่พูดได้ไหมพี่พี่มานี่หน่อยพี่พี่มานี่ก่อนพี่มานี่หน่อยพี่พี่มานี่หน่อยพี่ พี่คารอทพี่มานี่ก่อนพี่คารอทพี่คารอทมานี่ก่อนพี่คารอทผมขอคุยได้หน่อย พี่ชื่ออะไรครับพี่ครับพี่ชื่ออะไรครับ พี่ชื่ออะไรพี่พี่คารอท พี่คารอทพี่ผมเป็นอาชญากรผมปล้นได้ไหมพี่ ผมต้องทำยังไงอ่ะ ผมเป็นอาชญากรอ่ะ อะไรนะพี่ เนี่ยผมเล่นไม่เป็นอ่ะพาไปปล้นหน่อยดิ <laughs> พี่เป็นพยาบาลเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงนะช่วยคนแป๊บ
โอเค เฮียกูจะให้พยาบาลพาไปปล้นเฮีย ให้พยาบาลพาไปปล้นไอสัตว์โจรสมัครเล่น ล็อกไอ้เหี้ยรู้มือใช่ไหม เฮ้ยเจอควายสัตว์เอ้ยปักธงเฮ้ยเฮ้ยมาไงเนี่ยอ่ะพี่ มานี่หน่อยพี่พี่มานี่หน่อยพี่ พี่มานี่ก่อนพี่พี่พยาบาลพี่มานี่ก่อน พี่ครับพี่พูดได้ไหมครับ พี่พูดหน่อยพี่ คือผมเป็นโจรอ่ะพี่
อย่าพาไปปล้นนี่ไงเป็นโจรเหมือน
เอาเหรอ เอาดีพี่พาผมไปหน่อยผมเล่นไม่เป็น พาผมไปปล้นหน่อยมันต้องปล้นยังไงอ่ะ
มามามาไปเลยไปเลย
โอเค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 อ่ะพี่ไม่ได้เป็นพยาบาลเหรอผมก็นึกว่าพี่เป็นพยาบาล
เลิกไปแล้วเลิกไปแล้ว
เอาเหรอ
อาชีพนี้คน
เอาพี่ก็คือคนแครอทเมื่อกี้นี่หว่า
ใช่ใช่
<laughs> ไหนพาผมไปปล้นหน่อยพี่ เราต้องทำยังไงเราต้องดัดเสียงไหมเนี่ย
เราจะต้องเข้าไปที่ธนาคารก่อน
โอเค ไปธนาคารโอเค เนี่ยเหรอ
ใช่แล้วมานี่เร็วเข้ามา
โอเคครับโอเค
เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปขโมยตังค์ใน นั้นก่อน
โอเคแล้วมีตำรวจมาจับไหมนะพี่
มีแต่ว่าต้องใช้เวลา
<laughs> โอเค
ต้องวิ่งหนีมันไง
ได้ได้ได้
อ่ะกดเลย
กดแล้วพี่กดแล้วเฮ้ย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 
ล็อกข้างนอกมันล็อกข้างนอกมันล็อกสัญญาณเตือนภัย
พี่ตำรวจมาแน่แหละ ไปไงต่อพี่ไปไงต่อ
รอมันหยุดก่อน
โอเคโอเคเฮ้ยเปิดแล้ว
ตั้งกับระเบิดก่อนตั้งกับระเบิด
ตั้งไงอะ
อุ้ยจะตาย ไม่ตาย รอก่อนรอก่อนรอระเบิดก่อนนะไม่
ชิบหายแล้วพี่ผมตัดไปแล้ว <laughs> สวยพี่สวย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 อุ้ยระเบิด อ๋อนี่ไงได้ระเบิดแล้วอะเราไปขโมยได้แล้วนี่ใช่ปะ ก็มาดิว่าตำรวจ พี่เงินทั้งนั้นเลยพี่โอ้ย เราขโมยยังไงพี่ แซบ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  นี่แหละอาชีพที่รวยที่สุด เฮ้ย ตำรวจมาพี่ตำรวจมา ตำรวจมา ชิบหายแล้วตำรวจมา ตำรวจมา ทำยังไงทำยังไง โอ้ยฉันกลัว ฉันกลัว เอาพี่ตาเอา ผมปล้นพี่เลยละกัน <laughs> พี่เฮ้ยรอดเว้ย ตำรวจโง่
เป็นพยาบาลก่อนล่ามาชุบก่อน
เอาเหรอ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยตำรวจมาไอ้ตำรวจมา ตำรวจมาช่วยด้วย เออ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  เออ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  เจดิเจดิเจดิเจเออตำรวจจับกู
เป็นวันดีช่วยผมด้วย
ไอ้เหี้ยตำรวจ FiveM เลยสัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตำรวจแม่งแหลมไอ้สัตว์ ตำรวจแม่งแหลมไอ้เหี้ยกูตกใจหมด กูโดนจับว่ะคนดูไอ้เหี้ยอย่าไปหาเป็นเด้อโจรอ่ะ อย่าไปหาเป็นเด้อโจรคนดู สุดท้ายก็โดนตำรวจจับอย่างเงี้ยเห็นปะ เป็นบทสอนคน
ไอ้กระจอกไอ้เหี้ยไอ้ขี้คุก
อ๋อ พี่ก็ว่าผมเกินไปพี่ผมไปได้ยังเนี่ยพี่
หรอไอ้ขี้โคกไอ้ขี้โคก
<laughs> ผมไปได้ยังพี่ปล่อยผมยังปล่อยผมยัง
นะพี่
เอออย่าปล้นนะพี่
ได้พี่โอเคพี่โอเค
เอาตังค์มาไอ้สัตว์เราหยอกเล่นพี่หยอกเล่นซ้อมซ้อมพี่ซ้อมซ้อมซ้อม
อะไรอะเสียงเหมือนอ้วนที่บ่ายเลย
อ้วนเหี้ยอะไรมึงอ้วนเหี้ยอะไรมึงไหวเปล่าวะ
โหล
มึงพูดไปทั่วมึงอะ
โหล
มึงเมาเปล่ามึงเมาเปล่า
เดียว
มึงเดี๋ยวเลยกูจะไปปล้นมึงมาจับกูทีเดี๋ยวกูจะไปปล้นมาจับมาจับมาจับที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  มาจับทีมาจับทีไอ้เหี้ยคอแหบไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยคอแหบมึงไหวหรือเปล่าวะมึงพูดไปทั่วพูดไปทั่วมึงไหวหรือเปล่ามึงคุยแล้วเป็นเหี้ยแล้วเป็นเหี้ยอะไรล่ะไอ้เหี้ยไอ้ตำรวจกระจอกไอ้เหี้ยตำรวจเบาไอ้เหี้ยตำรวจโง่มึงก็มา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 วะ มึงก็มามึงก็มามึงก็มา ไอ้เหี้ยมึงก็พูดเหี้ยอะไรไปทั่วมึงก็ว่ามึงเมาเปล่าวะมึงก็เมาเปล่ามึงเมาเปล่าวะมึงเมาเปล่าวะ ไม่คุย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 อะไรเหี้ยโรเบล roblox ไอ้เหี้ยเบล roblox เบล roblox เปล่ามึงอะเบล roblox ไอ้เหี้ยเบล roblox พูดไปเลย
ของวะ
พูดไปทั่วมึงอะพูดไปทั่วพูดไป
เอา
มึงมาจับกูทีมึงมาจับกูทีเดี๋ยวมึงมาจับกูที มาจับกูทีวะมาขี้คุกป้ามึงอะ
คาร์บอนเลยมึงจะวิ่งกับเหี้ยอะไรเนี่ยมึงลดน้ำหนักเหรอขาดแคลอรี่เหรอไอ้สัส มึงวิ่งเป็นปะ
วิ่งให้หมามึงถามไงวิ่งให้คุยเลยแล้วไปเชี่ยเลยอ่ะไอ้เชี่ยกะหรี่ไอ้เชี่ยไปคุยไปคุยไปคุยเลยอ่ะไอ้เชี่ย
ป้อมจับ แม่งเหรอ
ไปคุยเลยไปคุยเลยไปคุยเลยอ่ะ
เหงาโดนไอ้เหี้ย
กระจอกกระจอกพูดไปทั่วอะไรมึงไปทำเป็นแรปไปทำเป็นเหี้ย damage ไม่มี damage ไม่พูดอะไรพูดไปทั่วพูดไปทั่วควายควายหมดเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเป็นคุยเลยคุยเลยคุยเลยพ่อเป็นแรปเปอร์พ่อเป็นแรปเปอร์ไอ้สัตว์
ไอ้ดาว
พ่อเป็นแรปเปอร์ไอ้เหี้ยพูดไปทั่วไอ้เหี้ยพูดไปทั่วไอ้ควายรำทำเป็นแรปทำเป็นแรปทำเป็นแรปไอ้เหี้ยพูดไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยเมาเปล่าไอ้สัตว์เมาเปล่ามึงเมามาเล่นเกมมะเนี่ยไอ้เหี้ยเมาเสร็จมาเล่นเกมต่อไอ้เหี้ยพ่อเป็นแรปเปอร์ไอ้สัตว์ทำเป็นแรปทำเป็นแรปไอ้เหี้ยพ่อเป็นยังโอมอ่ะพ่อเป็นยังโอมไอ้สัตว์เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรอ่ะแล้วเป็นคุยอะไรอ่ะคุยลำไปลำไปลำไปบ้าเหี้ยอะไรบ้าเหี้ยอะไรมึงอะบ้า
อ้อม อ้วน
มึงอะเมาหรือเปล่าไอ้สัตว์คุยคุยเบียวเบียวเบียวอ้วนพ่อมึงอะไอ้ควาย
อ้วนเยี่ยว อ้วนเดียว
ผอมกว่าแม่มึงอะผอมกว่าพ่อมึงอีสัตว์แล้วเป็นคุยอะไรเหี้ยแล้วเป็นเดี่ยวไอ้สัตว์นี่คุยแล้วเป็นคุยเลยอ่ะแล้วเป็นเหี้ยอะไรแล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
กูตดได้
นี่คุยแล้วคุยแล้วปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้กระจอกไอ้เหี้ยไอ้โง่ปัญญาอ่อนเออไอ้เหี้ยมึงเออเปล่าวะไอ้สัตว์มึงคุยแล้วมึงคุยเลยอ่ะไอ้เหี้ยแล้วเป็นเหี้ยอะไรพ่อเป็นแรปเปอร์ไงไอ้สัตว์แรปไม่หยุดแรปไม่หยุดแล้วเป็นคุยอะไรเป็นคุยเลยอ่ะพูดไปทั่วไอ้เหี้ยพูดไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่องมึงเข้าใจว่ามึงพูดไม่รู้เรื่องไอ้ปัญญาอ่อน
พ่อมึง
มึงก็ไหวหรือเปล่ามึงไหวหรือเปล่าเนี่ยเมาหรือเปล่าเนี่ยเมาหรือเปล่าเนี่ยลุงเมาก็ไปนอนเมาก็ไปนอนนะลูกนะมึงลุงมึงไหวปะเนี่ยมึงคุยแล้วมึงคุยไอ้เหี้ย